ครับสวัสดีเพื่อนๆสาย street ของทุกท่านนะก็มาพบกันอีกครั้งนะครับเย็นนี้นะเดี๋ยวจะเอาชุดโหดนะครับรอกตัวใหม่นะเหยื่อฟ้าลั่นไทย Street Fishing นะครับ TZF นะของน้าตุ้ม <laughs> นะขอบคุณมากนะครับที่ส่งเหยื่อมาให้นะเขาบอกบางลองดูนะเผื่อได้ปลาใหญ่เผื่อได้ปลาใหญ่ <laughs> สภาพหมายคลองเนี่ยแถวบ้านผม นะครับมันก็ค่อนข้างมีแต่ปลาป๊อกนะ ก็ไม่แน่ใจนะครับว่า จะมีตัวกัดหรือเปล่านะครับก็เดี๋ยวลองดูนะตอเบตเขาโอ้โห CO เลยนะ <laughs> เกใช้ใหญ่ขนาดนี้นะครับก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับถ้าว่าได้ผลไม่ได้ผลยังไงก็เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นเท็กซัสเหมือนเดิมนะเดี๋ยวดูกัน ออกตัวเลยนะครับตอนนี้ก็4 โมงเย็นแล้วนะ4 โมงกว่าๆนะครับวันนี้นะเป็นรอกตัวใหม่นะครับบอกเลยนะครับเป็น Street A นะครับเป็น Street A นะครับ Daiwa Street A รอบ 7.1 นะครับกับคัน Daiwa Bason 5-12 นะครับ5-12 นะครับแต่ตัวเหยื่อนะครับของน้าตุ้มเนี่ยเขาเขียนข้างซองมาว่าน้ำหนัก 9.5 กรัมนะครับรวมตะเบ็ดแล้วนี่ก็ผมว่ารวมกิฟแล้ว น่าจะมี 10 กรัมนะ10 กว่าๆนะครับ ก็ซึ่งคัน weight เนี่ยผมว่าคัน weight เนี่ยก็อ่อนไปหน่อยนะ ถ้าเป็น weight 86 นะครับเนี่ยใช้เหยื่อกับประมาณสักเนี่ยสัก 10 กรัมกว่าๆอย่างเงี้ย ตีสวยเลยหาความเหมาะสมของน้ำหนักเหยื่อนะครับกับ weight คันนะครับรอกเนี่ยมันตีได้หมดอยู่แล้วนะครับทั้งแบบว่าเหยื่อประมาณเนี่ย ตีได้หมดอยู่แล้วนะครับก็จะมาสำคัญที่คันนะครับกับเหยื่อ ว่าได้กันหรือเปล่านะครับ คำว่าได้กันหรือเปล่าของผมก็คือผม จะลอง test จากท่านี้นะครับท่า flip นะครับถ้าตี sight cast อย่างเงี้ยมันได้หมดแหละนะครับคันอ่อนคันแข็งคันอะไรเนี่ยมันตีได้หมดนะครับ อยู่ที่การคุมเฉยๆนะครับแต่การดีดท่าอื่นนะครับ เห็นไหมเห็นปลายคันไหมครับเนี่ยงอเลยไหมดูมือผมนะ ปึ้งปึ้งปึ้งเนี่ยอันนี้คือแสดงว่าน้ำหนักเหยื่อได้ ครับฟิปเห็นไหมข้ามฝั่งไปเลยนะประมาณ10 กว่าเมตรนะครับ เนี่ย เราลองสังเกตดูนะเนี่ยฟิปนะปึ๊บง่ายๆเลยเห็นไหมนิ่มๆเลย เนี่ย อันนี้คือปลายคันมัน น้ำหนักของปลายคัน ได้ นะครับเหมาะสม นะครับแต่ว่าส่วนตัวคือก็ถือว่าคันเนี่ยก็อ่อนไปหน่อยนะ เวทเนี่ยนะครับเวท52เนี่ย อ่อนไปสำหรับเหยื่อ10 กรัมขึ้นไปนะครับเนี่ยเพราะว่ามันยังแบบยังชิวเลยเนี่ยกระดิกหน่อยนึงนี่แบบลงแบบช้าปึ๋ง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  อ่ะเนี่ยประมาณนี้นะปึ้งเนี่ยปึ้งดีดได้เลย นะครับแต่ถ้าเวทแข็งกว่านี้86เนี่ยจะดีดแบบ มีกำลังส่งนะครับปึ๊ก ปึ๊กอย่างนี้นะปึ๊กได้เลยนะครับจะทำระยะได้ดีกว่าและ control ควบคุมทิศทางควบคุม ความแม่นยำได้ดีกว่า นะให้นึกตามก็คือหนังกระติกนะ เคยยิงลูกหินหนังสติ๊กไหมครับ ถ้าว่าลูกหินมันใหญ่อะเวลาเรายิงไปอะมันเห็นไหมเวลาดึงมาปุ๊บบึ๋งมันจะดีดไปแบบ ได้ระยะน้อยกว่านะครับกับน้ำหนักที่พอดีเวลาดีดปุ๊บ ปึ้ง นะครับมันจะมีน้ำหนักในการส่งดีกว่า งงไหม <laughs> อันนี้ยังไม่ได้เรียบเรียง <laughs> คำพูดเท่าไหร่นะ เหยื่อมันหนักกว่าน้ำหนักเวทคันประมาณนั้น นะ อันนี้คร่าวๆนะ เดี๋ยวไอ้ส่วนรายละเอียดนะแต่ถ้าว่าตี sight cast ตี นู่นนี่นั่นเนี่ยตี sight cast overhead อย่างเงี้ยปกตินะครับ pitching เนี่ยเงี้ยปึ้งเนี่ยถ้าเหยื่อหนักอ่ะเวลาตอนเราดึงอ่ะ ปลายคันมันดีดช้านะครับ น้ำหนักเหยื่อมันเยอะนะครับแล้วปลายคันมันจะแกว่งปึ๊ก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 ไปเงี้ย นะทำให้ความแม่นยำและระยะทางหายไป นะเหมือนแบบ ย้วยอ่ะประมาณนั้นนะครับ ถ้าคันเวท52แบบนี้นะครับ จากที่ใช้มานะครับผมว่าน้ำหนักเหยื่อประมาณสัก 5-7 กรัม นะ 5-7 กรัมนี่สวยเลยนะครับ เนี่ย 5-7 กรัมเนี่ยจะใช้ท่าแบบดีดแบบมีกำลังดีดนะครับได้ดีเลยนะครับควบคุมทิศทางได้ดี นะ 5-7 กรัม ไม่เกิน10 กรัมเนี่ยผมว่า เวท 5-12 เนี่ย จะเล่นท่าได้ดีเลยท่ามุท่าโลไงท่าโลคือควงมานะครับแล้วก็ให้ปลายดีดนะอย่างเงี้ย เห็นไหม อัน <coughs> นี้คือท่าโลนะครับเนี่ยควงมาแล้วให้ปลายดีดเนี่ยถ้าว่าคันอ่อนไหม คันอ่อนมันก็จะ เราจะเค้นนะครับเค้นให้ปลายมันดีดเนี่ยได้ยากกว่านะ ถ้าน้ำหนักเหยื่อมันสูงนะงงไหม นะอย่างเช่นอันเนี้ยน้ำหนักเหยื่อ10กว่ากรัมนะครับตัวเหยื่อ 9.5 นะที่เขาเขียนไว้ข้างซองนะครับกับตะเบ็ด 4O นะกิฟอีกนะครับผมก็ตีให้มาสัก10กรัมกว่าๆด้วยนะ กับเหยื่อตัวนี้นะเนี่ย10กรัมกว่าๆนะครับกลับมาโลคันเวท 5-12 นะครับ 5-12 ปอนด์โลเนี่ยเห็นปลายไหม ปลายมันจะบุ๊บบุ๊บย้วยเลยเห็นไหมบุ๊บบุ๊บเนี่ยเวลาช่วงย้วยเนี่ยมันจะทำให้เราปล่อยเหยื่อ การปล่อยเหยื่อ นะครับจับจังหวะปล่อยเหยื่อยาก นะแล้วก็ พลาตอนดีดอ่ะ พลาตอนดีดอ่ะ ปลายมันจะดีดได้เบากว่านะครับเพราะว่าน้ำหนักเหยื่อมันหนัก นะถ้าเหยื่อตัวนี้สักประมาณสัก6 กรัม 7 กรัมนะครับรวมทั้งหมดแล้วเนี่ยคือไม่ว่าจะเหยื่ออะไรนะครับ6 กรัม 7 กรัมนี่จะสวยเลยนะครับสำหรับเวทคันนี้นะเนี่ย เวทคัน52อ่ะประมาณนี้นะเดี๋ยว <laughs> ยาวนะ ออฟฟิศเสร็จนะเดี๋ยวจะ มา อธิบายเรื่องตะเบ็ดนะครับ ให้เข้าใจกันไปเลยนะว่าไซส์ไหนเป็นไซส์ไหนนะ อ่ะกัดแล้วนะ เดี๋ยวปล่อยส่งหน่อยนะ โอ้ยกัดไม่เข้านะตัวเล็ก <laughs> เห็นไหม โอ้ยกำลังจะปล่อยส่งเลยนะกัดไม่เข้า น่าจะเป็นช่อนเล็กนะ ตีเข้าไปในนู้นนะ กำลังโม้เพลินเลยนะ เนี่ยตีเข้าไปใต้สะพานเลยนะ โอ้ ปลามันเล็กนะถ้าว่าเหยื่อเล็กกว่านี้สักหน่อยเมื่อกี้นี่ ผมว่ากัดเข้าเลยนะ เห็นไหมมันพลาส่งเหยื่อน้ำหนักสูงอ่ะ มันจะตีได้ยากกว่านะครับถ้าว่าคันมันอ่อนนะ โอ้นี่ฟ้าลั่นนะโอ้ตีน้ำดีมากนะขานะ นี่นะตัวมันเนี่ยเห็นไหม ตัวยางเนี่ย ส่วนขาตีนขามันเนี่ยขามันก็เป็นยางนะแต่ว่ามันจะมีตุ่มตรงนี้นะเห็นไหม หนากว่าหน่อยนึงนะ เพื่อจะตวักน้ำนะครับคือลากมาเนี่ยมันก็จะกระเดิดน้ำอยู่ติ๊ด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  ลั่นดีเหมือนกันนะแล้วเขามีตัวเสริมด้วยนะมีตะกั่วเสริมให้หนักนะครับ แต่คันผมอ่ะมันอ่อนไปหน่อย <laughs> ต้องใช้สัก86นะ ใช้86นี่จะตีเหยื่อนี่มันเลยนะผมว่า เป็น BE 1.5 นะครับ ของ Warrior นะครับ Dura King รุ่น Warrior นะครับถัก6อันนี้ผมใช้ 1.5 เลยนะ โอ้โห แรงจัด นะใช้ 1.5 นะครับให้สมกับรอกนะครับรอกมันค่อนข้างจะเป็นรอกเล่นของใหญ่อะ แต่คันนี่50 52นี่ไม่ใช่คันเล่นของใหญ่นะ ถ้าของใหญ่ก็ต้อง86ขึ้นนะครับ86 10 20 8 20อะไรเงี้ย เวลาน้อยนี่ผมว่า เทสลองอะไรยากนะเวลามันน้อย <coughs> แล้วก็จากประสบการณ์เดิน โอ้ยโดดแล้วนะ อุ้ยปลาใหญ่จริงด้วย อุ้ยกัดยังใหญ่เลยอ่ะ เออแต่แม่งกัดไม่ติดโอเค เพลินจัด เอาใหม่นะใหม่นะ เฮ้ยมาไงวะ เฮ้ยโอ้โหได้เรื่องเว้ย ฮะเหยื่อตกช่อนใหญ่เปล่าวะ หรือมันใหญ่ไม่พอไม่แน่ใจละ นะเหยื่อนี่ไม่เล็กนะครับ กี่เซนนะ9 เซนมั้ง มันจะเขาว่าเป็นเหยื่อกึ่งนะ <coughs> กึ่ง skipping นะครับไม่ใช่ skipping โดยตรงนะก็คือสามารถ skipping ได้ นะครับสามารถเล่นใต้น้ำได้นะ น่าจะเป็นเหยื่อแบบอ อก็คือใช้ เนี่ย skip ไปนะ เอาอยู่ไหนวะ <laughs> เฮ้ยอย่างเงี้ย skip ไปนะเพราะว่ามัน อยู่ใต้ไหมเนี่ยฉลับขึ้นไปเลยนะ มองไม่เห็นนะมันคือเข้าไปนู่นเลยนะ ก็ถือว่าเจ๋งนะ นะผิวน้ำได้นะครับใต้น้ำได้ นี่นะตีไปนู่นเลยนะ <laughs> ผมยังมองไม่เห็นเลยนะตีเข้าไปอ่ะ โอ้นี่กัด2 ทีแล้วนะ แต่ไม่ติดนะครับไซส์ปลามันเล็กนะ กัดเลยนะเนี่ย <laughs> ลงตะลิ่งปุ๊บกัดเลยนะ นี่ปลาค่อนข้างหนาตัวนะ นี่แต่ก็เดินตีมานี่กัดไป4 ทีแล้วนะเห็นไหม มันกัดโดนยากนะ ตะเบ็ดมันเบอร์ 4O อ่ะ
อ้าว
อ้าวจาน
เฮ้ยบ้านสวยเลยนี่ล่ะ
เฮ้ยเห็นแล้วไง เห็นแล้วไง
เออได้กี่ตัวล่ะ
ยังออกมา
อ๋อเพิ่งออกมาถึงเนี่ยนะ
ใช่ยังไม่ได้เดินไปไหนเลยที่เดินย้อนไปนู่นหน่อยนึง
อ๋อ อัดคลิปปะ
อัดอยู่ กัดไป4 ทีแล้วเนี่ยตัวมันเล็ก เหยื่อมันใหญ่
อ๋อ กัดแล้วไง
เหยื่อมันใหญ่
เอ้าไม่เปลี่ยนเหยื่อลูกเอาลูกเอามาตัวเดียว
เนี่ยเดี๋ยวเปลี่ยนแล้วเนี่ยนี่ลองดู
กัดตรงไหนเมื่อกี้กัดตรงไหน
นี่แหละ
วิ่งตามดิ
ปังแต่ว่าตัวมันเล็กอมเหยื่อไม่เข้า ปลาคลองนี่มันเล็ก
ส่วนมากมันจะเป็นป๊อป
ใช่
แต่ว่าล่ะแล้วมึงมาซัดแล้วตัวใหญ่ขนาดนี้มึงจะไปอมได้ไง
เนี่ยดูดิ ดูตะเบ็ดดิ <laughs> ดูอย่างใหญ่เลย
โอ้โห
<laughs> ปกติใช้เล็กกันเนี่ยประมาณ4 เท่า ตะเบ็ดนะ
เออ
เดี๋ยวเปลี่ยนแล้วเนี่ย เดี๋ยวจะถีบขึ้นไปนู่นเลยนะเปลี่ยนเป็นอีโต้นะเรียบร้อย <laughs> ดีนะเปลี่ยนวีโต้เราดูไซส์อะไรดีวะ โอ้2 ขีดกว่าเลยนะตัวนี้ มันกัดนะมันกัดนะครับให้เหยื่อใหญ่ยังไงมันก็กัดนะครับแต่ว่าเปอร์เซ็นต์การติดอ่ะ มันยาก อ่ะ เดี๋ยวนะลองสังเกตดูนะ <laughs> สังเกตไซส์นะที่ใช้นะครับนะเอาแค่ตะเบ็ดนะ แค่ตะเบ็ดนะให้ตะเบ็ดโผล่มาให้เห็นนะ อ่ะดูนะ เห็นไหมดูเลย ดูตะเบ็ดนะ <laughs> โอ้ดูดิเห็นไหม เนี่ยมันถึงจะกัดแล้วกัดเข้านะครับและเข้าปากนะครับ ถ้าผิวน้ำถ้าว่ามันมาโหดจริงมันบั้มมาโดนตาเนี่ยปุ๊บตะเบ็ดปุ๊บเนี่ยอาจจะติดได้เลยนะครับตัวเล็กนะครับทองเหลือง3 กรัมนะครับ ก็ขยับเป็น3หน่อยนะเพราะว่าคันเบ็ด และรอกมันค่อนข้างจะเป็นรอกที่ต้องตี เหยื่อมีน้ำหนักนะครับ นะแล้วเรามาใช้เนี่ย รวมตะกัว รวมตะเบ็ดรวมปลายางก็ตกอยู่ประมาณ5 กรัมนะ คันโอเคนะครับ คันเวท12เนี่ยกำลังสวยเลยนะ แต่รอกเนี่ยมันเป็นรอก ตีแบบเหยื่อกลางนะ ก็จะต้องปรับจูนหน่อยนะปรับจูนตัวเองอ่ะ <laughs> แวะหลุมทีเด็ดนะ แวะหลุมทีเด็ดนะหลุมนี้นี่ค่อนข้างจะ โดนกัดบ่อยนะ ใครล่อไปแล้วหรือเปล่านะ เย็นนี้นะ ถ้าไม่มีใครล่อนี่น่าจะโดนนะ ปึ๊บ โอ้มีฟองนะมีฟองนะเหมือนจะมีตัวเล็กนะครับ ลองย้ำดูหน่อยนะ ลองไปดูนู้น โอ้ตีดีนะ เริ่มปรับจูนได้แล้วรู้สึกว่าตีดีแล้ว <laughs> นะตะกี้เองโอ้ นะยังจูนแบบองศาในการจับการปล่อยนะ รอกแต่ละตัวนะครับ มันจะทิ้งน้ำหนักไม่เหมือนกันนะครับการที่เราตีเหยื่อไปเนี่ย นะบางตัวทิ้งแบบเหิน นะบางตัวทิ้งแบบเหินบางตัวทิ้งแบบลงเลยนะครับเราก็ต้องปรับจูนมือเราอะองศาการปล่อยอะให้เข้าที่นะครับ อันนั้นเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะ เดี๋ยวอีกแล้ว <laughs> ไม่มีนะ นี่ถ้าเป็นสายเล็กกว่านี้นี่ ปื๊ดเลยนะเนี่ย นี่ยังแบบสาย 1.5 นะถือว่าใหญ่นะครับสำหรับผมอะ 1.5 นี่ก็ใหญ่เลยนะสำหรับช่อนนะ ไป
นะ
ถ้าโปรเซนลอง test ดูนะกัดแล้วนะปักอยู่ด้วย
วัดแล้วนะ
<laughs> เฮ้ยย้ำจนได้นะนี่คือซ้อมตีเฉย
อ๋อม
คือแบบซ้อมแบบใช้อุปกรณ์ที่ไม่เคยใช้เฉยๆ
อืม ใช่
นะแล้วก็ได้ตัว
ได้ตัว
นี่ปลาเป็นไง
ตกง่าย
อ่ะงั้นให้โปรเซนในฐานะที่แบบคือแบบเพิ่งได้จับอุปกรณ์ที่แบบเฮ้ยข้อแตกต่างมันเป็นไงบ้าง ระดับ
ลื่นกว่ากันเยอะ
เยอะมากไหม
โอ้มากเลย
<laughs> การออกแรงเป็นไง
หน่อยเดียวพอ
นะปกติคือต้องบอกก่อนโปรเซนใช้วีว่านะครับลอกวีว่าแล้วจะลอกวีว่าตีเหยื่อเบาได้ต้องทำไงบ้าง
ใช่ ปรับศูนย์อ่ะ
ต้องปรับหน่วงศูนย์
ใช่
แล้วปรับหน่วงศูนย์แล้วมันไม่ฟู่เหรอ
เอานิ้วลาต้องเอานิ้วลา
ต้องเอานิ้วลา ต้องเอานิ้วลาตั้งแต่ออกตัวยันเหยื่อตกเลย
ใช่
นะครับถึงจะตี เหยื่อเบาได้
ได้ ใช่
นะครับแต่รอกมันไม่ได้ทำมาให้ตีเหยื่อเบาแต่ถ้าคุณจะตีเหยื่อเบาคือต้องปรับถึงศูนย์
ใช่ ใช่ใช่
นะแต่สำหรับรอกที่มีราคาขึ้นมาหน่อยเป็นไงบ้าง
ก็ได้
โอ้โหนะ
ปกติ
ถ้าปรับศูนย์ก็แทบจะไม่ต้องออกแรง
ใช่แค่เบาๆพอ
เบาๆแล้วไอตอนวีว่าเป็นไงก็ต้องขยี้แรงหน่อยนะ <laughs> คือดูแขนนะที่
โอ้โหแขนแทบหลุดอ่ะ
<laughs> ล่ำมานี่ไม่ใช่อะไรนะ หวด
โอ้โหหัว
<laughs> คือออกจริงแต่ต้องใช้แรง
แรงเยอะ
นะแต่ตีอย่าเบาได้ปรับหน่วงศูนย์
ได้ได้
นะประมาณนี้นะครับอันนี้ก็ฝากไว้ให้กับมือใหม่ๆนะครับอุปกรณ์ไม่ใช่ประเด็นหลัก
ไม่ใช่
นะครับแต่ว่าการฝึกฝนสำคัญที่สุด
ใช่
นะแต่ถ้าเรามีตังมีอะไรก็เก็บซื้ออุปกรณ์
ครับ อัพเลเวลขึ้นไป
ที่อัพเลเวลขึ้นไปนะก็วันนี้ก็ลาโบเซนไปก่อนด้วยปลาตัวนี้
ใช่ ลาไปก่อน ปลาตัวนี้เจอกันใหม่สวัสดีครับ
การหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีครับ ก็สรุปเลยนะครับวันนี้นะก็ตอนออกมานะครับก็ช่วงเย็นนะครับก็เอาเหยื่อฟ้าลั่นนะครับของน้าตุ้ม TZF Plus นะครับมาลองใช้ดูนะครับก็มีกัดไป4ทีนะแต่ว่าด้วยไซส์ของปลานะครับปลามันตัวไม่ใหญ่นะ <laughs> กัดไม่เข้าเลยเปลี่ยนนะครับเป็นปลายางอิโต้นะกัดตัวมาเล็กน้อยนะครับก็หมดเวลาสำหรับอุปกรณ์นะมันเป็นแค่ตัวช่วยนะครับแต่ถ้าเราฝึกฝนนะครับเหมือนโปรเซน เรียกว่าเป็นโอกาสดีนะครับสำหรับคนที่ใช้อุปกรณ์เราเริ่มต้นด้วยราคาไม่แพงก็คือเขาใช้อุปกรณ์ที่ไม่ได้มีราคาแพงนะรอกวีว่านะครับหยดน้ำนะซึ่งที่ว่าจะตีเหยื่อเบาตะกั่ว2 กรัมปลายางได้เนี่ย ต้องเปิดหน่วงศูนย์น่ะ เปิดหน่วงศูนย์และต้องใช้นิ้วราตั้งแต่ออกตัว นะครับจนเหยื่อตกนะครับเพื่อจะไม่ให้มันฟู่ นะแล้วก็เขาทำอย่างนั้นมาจนชินจนคล่อง นะแล้วมาถึงตอนนี้คือจับอุปกรณ์ดีนี่ <laughs> ตีอะไรก็ได้ <laughs> นะวันนี้ก็คงจะลาแต่เพียงเท่านี้นะครับโอกาสหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ